แม่ห้างแม่ห้าง เฮ้ยเฮ้ย เพิ่นว่าสมัยสมัยนี้คันไปฟังหมอลำซิ่งบ่ได้ฟังแม่ห้างนี่บ่แม่นหมอลำซิ่งเด้พี่น้อง ใจจังมาเจอแม่ห้างเธอจังเต็มตาหล่อนหนักนะอายุอาวัยและไม่ถึงสาวสองหน้าตาท่าทางก็พี่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่ได้ครอบครองก็ปล่อยให้น้องบ่ได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องบ่ได้ไงกันแต่จังและเจ้าถึงใจมองไหนแล้วก็ดูว่าอัดเปิดไปแล้วก็ไหลแหลกลานตาไฟแล้วพัดพัวพันไหลดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมองแม่ห้างยังเจ้าจับกว่าสาวๆนัก
ใบอะไรด้วย
กล่อง แพ็คกัน
กระแทก ก็
กระแทกอีกชั้นหนึ่งในกล่อง
ใบเสร็จ
อันนี้ใบเสร็จนะครับ มีใบเสร็จมาแล้วครับ บริษัท
นี้ขั้นตอนคู่มือ
13 สโตร์
มีขั้นตอนการยื่นเอกสาร
นี่ครับ DJI Air 2S Fly More Combo แล้วก็ บวก Smart Controller ครับ ราคาครับ 55,900 บาทครับ พร้อมลงทะเบียนครับ อันนี้ในกล่องแถมอะไรมาครับ นี่ครับ memory 64 จิกครับ 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ขั้นตอน
การยื่นเอกสาร
ยื่นเอกสาร ลงทะเบียนโอ้ครับ เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวไปดู
หน้าตากล่องหน้าตากล่อง
ในตัวกล่องมีอะไรบ้างครับ
เนี่ยทีนี้
รีวิวสดๆกันเลยครับ วันนี้วันที่ 23 ครับ 23 กันยายน 2564
นี่แกะ แกะแล้ว Unbox แกะ ภายในกล่องก็จะมี accessory นะครับ accessory ของ accessory คู่มืออะไรต่างๆ ส่วนนี้เป็นกระเป๋าโดรนนะครับ นี่ ของภายในกระเป๋า ช่องนี้มีอะไร ช่องนี้ไม่มี ช่องนี้นะครับ ก็จะมีตัวเครื่อง นี่นะครับ ตัวลำ มีตัวลำนะครับ ส่วนนี้คือรีโมท smart controller นะครับ ส่วนนี้ก็คือ accessory น่าจะแบตเตอรี่นะครับ ส่วนในกระเป๋าก็มี hub ชาร์จนะครับ แค่นี้ครับ หมดแล้ว ส่วน hub ชาร์จนี่ครับ hub ชาร์จ ก็เป็น accessory ต่างๆ ดึงออกมาเลย ดึงออกมา มีพวกสายพวกใบพัดนะครับ นี่คู่มือ manual อะไรต่างๆ นี่กล่อง อันนี้เป็นใบพัดสำรองครับ เยอะมาก ใบพัด ส่วนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ส่วนนี้เป็นจอยสติ๊กสำรองนะครับ นี่เป็นที่ชาร์จ นี่น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อน กับอันนี้ที่แปลงเป็น USB ที่แปลงจากแบตเป็น USB นะครับ ส่วนนี้เป็น อะแดปเตอร์นะ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ นี่เป็นอะแดปเตอร์ เป็นกันโฟม นี่เป็นแบตอีกก้อนหนึ่งนะครับ รวมกับตัวโดรนเป็น3นะครับ ในเซตคอมโบ หมดแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับจะใส่ใบพัด นี่ก็แกะ ที่กันมันออกก่อน นะครับอยู่ ใบพัดจะมีบอก อยู่นะครับว่าให้ใส่ยังไง ก็แกะออกเลย ใส่ยังไงวะ นี่ครับวิธีใส่ นะครับ กดลงนะครับ แล้วก็บิด แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็หมุนนะครับแค่นี้ได้แล้วครับ ส่วนอีกอันนึง ก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับ ใส่ตามถุงเขาบอกเลยนะครับซองเขาบอกเลย นี่ครับวิธีใส่ก็ กด นี่ครับ วิธีใส่ก็เอา ใบพัดมาใส่ แล้วก็หมุนตรงมอเตอร์นะครับ หมุนนะครับได้แล้ว ส่วนใบอื่นๆก็ใส่เหมือนกันนะครับ จะมีใบขอบส้มกับขอบส้มนะครับ
โอ้นอไอายคือต่อจอจันละสาวแม่ห่างคนงามคำแม่เอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกิดแล้วนางนั้นเคยแปวเคยปอนก็บอกว่าเป็นอาก้าหากให้หักใจใบก็บอกฟังได้นางเอ่ยไอ้บางเสยแม่ห่างคนไกล สำบายใจได้คิดได้ไกลได้พูดได้คุยว่าสุยสุยแม่ชมมาทูนหูเลยเนาะเคยยังเคยเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระท้อสบการณ์คงมากพอละพี่นี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างแม่ห่างเป็นสาวตาคมไปถึงในร้านสลับแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอบาสาวแม่ห่างนางนิดามีดีอีลีเดอร์สบทาการนั่นปีละก็จึงเกพี่ดอกการพ่อเคยถึกจอถึกจอถึกจอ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  เจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากความชีวิต กับแม่ห่างสะแล้ว ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้นะ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห่างเป็นสาวตาคมและเป็นหนึ่งในล้านสแล้วแก่ตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยอุบาสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีอีลีเดอร์สมผักการนั่นปีแล้วก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึกเจาะเจาะชื่นเจาะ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  เจาะอยู่นี่บ่ครับ มาเจาะอยู่พี่ เอาหันหน้าไปหันหน้าไป เคยถึกเจาะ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  เจาะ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  เฮ้ย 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 เฮ้ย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 โอ้ปิวแล้ว เจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังกันทอได้น้องพี่อยากความชีวิตครับแม่ห่างสแล้ว ขอบคุณครับ
ป้านได้เชิญหนาไปที่มักคักทบานเนี่ยว่าเป็นงานวันเด็กวันนี้แม่
ส่งมอบความสุขต่อน้องไก่พันธิพา
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวได้มาเจอ ดอกนี้ยังละเมอไม่มีก็ไอ ลองลอยแล้วหัวใจน้องข้ากระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยกับเด่นใจน้องร้อนสูงหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดังแดงไอ้นั้นไปได้แค่สมัยเอินมาเดินควงโอ้หักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนารินรวงไอ้ไปห่วงสาวเขื่อนลำปาวไอ้ไปห่วงสาวเขื่อนลำปาว เชื่อ